ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์ฮีโร่ที่มอบความหวังให้แก่ผู้คนและกางเกงในสีแดงที่โคตรเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ใช่มึง มึงด้วยไอ้โอเค วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องประวัติของซูเปอร์แมนหรือวีรกรรมของซูเปอร์แมนแต่วันนี้เราจะมาจัด tier list ตัวละครที่มีพลังเหมือนซูเปอร์แมนโอเค เปิดด้วยตัวแรกคือ เมโทรแมนเป็นตัวละครที่มาจากค่าย DreamWorks ซึ่งค่ายเวนี่เป็นค่ายที่มีการ์ตูนในความทรงจำกูมากมาย เช่นกังฟูแพนด้า How to Train Your Dragon ซึ่งเพลงมันโคตรจะ Absolute Cinema มาก มันเป็นเพลงที่เพราะและมันรู้สึกแบบขลัง โอเคพอก่อน ตอนนี้ยังไม่อยากโดนเรื่องลิขสิทธิ์ เมโทรแมนเป็นตัวละครที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นเหมือนความหวัง มันก็เหมือนซูเปอร์แมนนั่นแหละ แต่เสียดายที่บทพี่แกนั้นน้อยไปหน่อย เพราะพี่แกนั้นเล่นตายตั้งแต่ต้นเรื่องเลย ก็ไม่รู้สิ ถือว่าการกระทำของตัวเมโทรแมนอาจจะดูเห็นแก่ตัวบ้าง แต่เมโทรแมนก็แอบรู้สึกว่าการเป็นฮีโร่มันเริ่มรู้สึกหนักขึ้นทุกวันทุกวัน ถือว่าการกระทำอาจจะดูเห็นแก่ตัว แต่เขาก็อยากทำสิ่งที่ตัวเขาอยากทำ คนอื่นอยากให้เขาอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่คอยช่วยเหลือคน แต่ในใจลึกๆของเขา เขาก็อยากเป็นนักดนตรี เขาก็เลยเลือกที่แกล้งตาย ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมให้ tier กูอวยนะครับผมปะตัวละครถัดไป
Esse é o D J Gala, mais, mais, mais brabo da putaria.
เซนทรีเป็นตัวละครที่มีพลังโอเวอร์มากๆ เขามีพลังระเบิดดวงอาทิตย์หนึ่งล้านดวง ถึงฟังอาจจะดูโกง แต่เขาก็มีจุดอ่อนที่สำคัญคือ เขาเป็นตัวละครที่มีความบอบบางทางจิตใจ ถ้าตอนที่เขาเข้มแข็งก็ไม่มีอะไรสามารถหยุดเขาได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขามีอาการเศร้าเสียใจ ตัวของเขานั้นก็จะถูกเปลี่ยนเป็น The Void ตัวตนแห่งความว่างเปล่า จากฮีโร่ที่เคยช่วยเหลือผู้คน ก็กลายไปเป็นตัวร้าย เพราะอารมณ์ทางจิตใจที่มันไม่เคยมั่นคง เขาจึงกลัวการใช้พลังของเขา เขาก็กลายเป็นผู้ป่วยโรคจิตเภท ไม่เข้าสังคม ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมให้ tier เฉยๆ น่าจะเป็นที่ผมยังไม่ได้ดู Thunderbolt ด้วยมั้ง ตอนนั้นจำได้ว่าหนังมันเข้าก็อยากไปดูแหละ แต่ตอนนั้นไม่มีตังค์ไง ก็เข้ามาสปอนเซอร์ช่องผมได้นะครับผม ช่วงนี้ต้องการเงินนะครับปะตัวละครถัดไปกัน โอ้ยอีกนานอะ
I see y'all later. So
พวกคุณคิดยังไงกับโฮมแลนเดอร์หรอสำหรับผมอะนะ อ่า นี่คือความคิดส่วนตัวแล้วก็ผมยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่อง The Boys เพราะว่ากูไม่กล้าดูแถมกูไม่มีตังค์จบ โอเค ผมจะเริ่มพูดเลยนะสาม สอง หนึ่งแม่งบ้าอำนาจ แม่งขี้เก๊กมองสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ ตั้งตัวเองเป็นพระเจ้าใครไม่พอใจก็ยิงเลเซอร์ใส่ซูเปอร์แมนคือตัวแทนแห่งความกล้าหาญและความยุติธรรมแบบแท้จริง ถ้าเทียบกับไอหมอนี่คือความชิบหาย ถือว่าอาจจะด่าแต่ก็ต้องยอมรับการแสดงของเขา ถ้าเขาแสดงให้เรารู้สึกเกลียดตัวละครนั้น ก็แสดงว่าคนที่แสดงอ่ะก็แสดงได้ดีแล้วโฮมแลนเดอร์อ่ะมันเป็นตัวละครที่สะท้อนว่าถ้าพลังระดับเทพเจ้าอ่ะมันอยู่ผิดคนมันจะเกิดอะไรขึ้น ตัวละครตัวนี้ผมให้ tier นี้นะครับผม ไปตัวละครต่อไปกันโอ้ใกล้จบละ คือกูบอกเลยนะว่านี่คือปีแรกที่กูเล่น TikTok แล้วกูเจอแต่ไอ้พวกเนี้ย อมนีแมนเป็นตัวละครที่มาจากดาววิลทรัมแต่ผมขอเรียกว่าโนแลนดีกว่าเพื่อความสะดวกในการพูด หลังจากที่โนแลนอ่ะเขาได้มาถึงโลก สิ่งแรกที่เขาทำคือเขาได้ใช้พลังของชาววิลทรัมในการปกป้องโลก แต่จุดประสงค์จริงๆของโนแลนอ่ะคือการยึดครองโลก และเขาก็ได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดบบี้จนกำเนิดเป็นมาขึ้นมา ผมชอบฉากหนึ่งของซีรีส์ของ Invincible ซีซั่นหนึ่งนะ เป็นฉากที่โนแลนหรือออมนิแมนเนี่ยได้จัดการฆ่าฮีโร่ทุกคนบนโลกหมดทุกคนเลย ตั้งแต่ศพแรกยันศพสุดท้าย สิ่งที่เขาทำไปนั้นโคตรไร้ปราณี และแม่งโคตรจะโหด คิดเอาดิ ตอนนั้นอะตอนที่ผมเป็นเด็กละมั้งผมเห็นฉากเนี้ย ผมรู้สึกเลยว่าโหนี่แม่งการ์ตูนเด็กเหรอวะไอสัตว์ แต่การ์ตูน Invincible อะมันก็ไม่ได้ทำให้เด็กมันดูอยู่แล้วเนาะโอเค กลับเข้าเรื่องกันต่อ คือสิ่งที่ทำลงไปอ่ะของออมนิแมนอ่ะเขาทำลงไปเพราะว่าหน้าที่เขาต้องกำจัดไอ้พวกนี้ไปให้หมดเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ของโลก เพื่อจะเริ่มแผนการการยึดครองโลก ก็จะมีอีกฉากหนึ่งที่ออมนิแมนเขาได้ซ้อมมาร์คจนบางตาย และเขาได้ถามกับตัวมาร์คสิว่า คิดสิคิดมาร์คถ้าแกมีชีวิตรอดยันถึง ห้าร้อย กว่าปี ทุกสิ่งทุกอย่างที่แกอยู่บนดาวดวงนี้ มันจะตายหมด และสิ่งที่มาร์คตอบมา มันเป็นสิ่งที่รู้สึกแบบเชียด มาร์คก็ได้กล่าวว่าก็ยังมีพ่อไง ซึ่งออมนิแมนน่ะตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกแบบละอายแล้วก็เริ่มรู้สึกผิด กับที่ทำลงไปกับลูกชายของเขา โนแลนก็เลยเลือกที่บินออกนอกโลกไป และก็จะมีอีกฉากหนึ่งของ Invincible ซีซั่นหนึ่งที่โนแลนจับตัวของมาร์คเป็นตัวประกัน และเป็นภาคที่มาร์คนั้นอาจจะติดตาจนตายเลยก็ได้ เขาไม่สามารถช่วยประชาชนที่อยู่ตรงนั้น เขาตายหมดเลย ซึ่งตัวละครเนี้ยผมให้ tier นี้นะครับผม คือกูอวยเลยอะสิ่งที่ผมชอบตัวของออมนิแมนหรือโนแลนเนี่ย คือ เขามีจิตใจ สิ่งที่เขาทำลงไปนั้นคือหน้าที่ เขาก็มีจิตใจ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเริ่มผูกพันกับดาวโลก โอเค มาถึงตัวสุดท้ายในคลิปนี้ ซูเปอร์แมนเป็นตัวละครที่มาจากค่าย ดี ซี ผมจะยกตัวอย่างซูเปอร์แมนที่ผมเคยดู อันล่าสุดของผมคือ Man of Steel ของซูเปอร์แมนที่ชื่อเฮนรี่คาวิล มันเป็นหนังซูเปอร์แมนที่มีโทนเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ dark แล้วก็มันไม่ค่อยดูสดใส แต่ฉากบินของซูเปอร์แมนของเฮนรี่คาวิลมันเป็นฉากบินที่โคตรไร้ที่ติ มันดูทั้งสมจริงและสง่างามในเวลาเดียวกัน แบบจู่ๆแบบเหมือนเฮนรี่คาวิลก็บินเองได้โดยไม่ต้องใช้ ซี จี <laughs> แต่ซูเปอร์แมนของเฮนรี่คาวิลอ่ะมันเป็นซูเปอร์แมนที่ไม่แสดงอารมณ์เลย ก็มันจะมีน้อยมากที่แกยิ้มออกมานะ คือตอนที่แกปรากฏตัว แกจะหน้าตาตึงเครียด กูนึกว่าซิกมาไอสัตว์ <laughs> ตอนที่แกปรากฏตัวนะ อารมณ์และความรู้สึกผมอะมันดูเหมือนไม่ใช่ซุปพวกซูเปอร์ฮีโร่นะ มันเหมือนพวกแบบเทพเจ้าอะไรเงี้ย เหมือนจุติลงมาบนโลกอะคุณดูอย่างฉากสู้ตอนนี้สิ ที่แบทแมนที่เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาต้องมาสู้กับคริปโตเนียน ที่เหมือนพลังแบบพระเจ้าเลย ผมรู้สึกเลยว่าซูเปอร์แมนของเฮนรี่คาวิลอะ เหมือนรู้สึกว่ามันไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่มันเหมือนแต่แบบเทพเจ้ามากกว่า จริงๆอะผมรู้สึกว่าเฮนรี่คาวิลเหมาะกับซูเปอร์แมนที่มีอารมณ์ขันตลก เป็นซูเปอร์แมนที่มอบให้ความหวังและ การคิดบวก คุณดูฉากนี้ดิ ฉากที่แบร์รี่มันจะวิ่งเข้าไปช่วยเรา Justice League แล้วซูเปอร์แมนหันมามองอะเชี่ยฉากนั้นกูแบบหน้าแม่งเออแบบเหมือนแบร์รี่เลยสัสพวกคุณยังจำฉาก ซี จี ลบหนวดในตำนานได้ไหม แต่ฉากนั้นอ่ะมันคือซูเปอร์แมนจริงๆ เขาเล่นกับเด็กๆ เขายิ้มอย่างเป็นมิตร มันคือซูเปอร์แมนที่มันควรเป็นอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจักรวาลหนัง ดี ซี อี ยู ก็จะได้ล้มหายตายจากกันไป และจะไม่มีซูเปอร์แมนของเฮนรี่คาวิล ตลอดไป ซึ่งตัวละครตัวเนี้ยผมให้ tier อวยนะครับผม เป็นตัวละครที่ผมรักมาก โอเค พวกคุณชอบคลิปนี้กันไหมครับ แต่กูละคนหนึ่งอ่ะไม่ชอบเพราะกูตัดเยอะ โอเค ตอนนี้ผมขออนุญาตไปนอนก่อน เพราะว่าตอนนี้กูโคตรเหนื่อยเลย ไอ้บ้า คลิป เก้า นาที โอเคครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมมีผู้ติดตามเยอะๆ มันจะทำให้ผมรู้สึกดีใจมากๆ เพราะทำคลิปแนวแบบนี้ ผมโคตรเหนื่อยเลย แล้วเจอกัน